โปรแกรมถัดไป สนุกเกอร์ รายการ Wuhan Open 2025 ณ อ๊อปติกวัลเล่ย์ ยิมเนเซียม เมืองอู่ฮั่นประเทศจีน ระหว่างวันที่ 24-30 สิงหาคม 2568 แชมป์เก่าปี 2024 เสี่ยวกัวตง เอาชนะซื่อเจียหุย 10-7 เฟรม ผู้แทงเบรกสูงสุด 147 แต้ม ซื่อเจียหุย เงินรางวัลแชมป์ 140,000 ปอนด์ รองแชมป์ 63,000 ปอนด์ รายการนี้มีนักสนุกเกอร์ชาวไทยผ่านเข้ารอบ 64 คนไปแล้ว 2 คนคือ หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham และเอฟวัน Thepchaiya Un-Nooh ส่วนคู่เปิดสนาม แชมป์เก่า เสี่ยวกัวตง พบ มิ้งค์ สระบุรี ณัชรัตน์ วงศ์หฤทัย ส่วนมือวาง เดอะร็อกเก็ต รอนนี่ โอซัลลิแวน จัดทรัมป์ แคเรน วิลสัน มาร์ค เซลบี้ มาร์ค แอลเลน นิล โรเบิร์ตสัน มาร์ค เจ วิลเลียมส์ ติงจุ้ยหุย เจ้าสิงถง รอแข่งในรอบโต๊ะหลัก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ